สกูปี้แสนรู้สกูปี้กินไก่ไหม
ตีลุงงอนลุงไก่ต่อได้ไหมตีลุงงอน
อือหือ
อืมก็ไม่มือ
อือหือ เนี่ยอ๋อ เนี่ยหมาที่อู่น่ารักมากสกูปี้ รถวิ่งหนีรถได้สบายสบาย
นี่ มานี่ นี่
มาที่ปอมาที่ปอไอ้ยะ ไอ้ยะ ไม่มันเก่งเก่งมันเก่งมาก
ไม่เอาไม่ไปก่อน
ไอ้ยะ
อย่าไปมั่วก็หมูแล้ว
นี่
ไม่เอาของลุงไม่เอาไม่เอา
เร็ว
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะสกูปี้เอา จะกินอะไรสกูปี้
เนื้อใช่รสชาติมาแล้ว
หนูพอลงไป ยังอยู่ยังอยู่ ไปแล้วไปแล้ว สกูปี้เดี๋ยวเปิดพัดลมแล้ว
สีขาวนายเองไปตั้งที่ดำอ่ะ
ไป
ที่ขาวที่เนี่ยเป็นที่ดำ
ตัวมาหลา แสนรู้จริงนะ
โอ้แบท ตามคน
เอา
ตามคิด
มันต้องช่วยแล้ว
เนี่ยแท่นม้วน มีครบหมดที่นี่ เกตเดอร์
นี่เลยจับได้ไล่แบบนะ
ใช่ใช่
อืม
ของไหนล่ะน้องหลงซื้อมาของอะไร
ฉันใช่ใช่ไม่จะมันเหนียวใช่ไหม
มาอยู่นั่นเลยไม่ต้องนะ
ได้ช่องเดือน
เฉพาะต้อมเครื่องจักรคนหนักโดยเฉพาะ
แต่ว่าเวลาเราจ้าง
เนี่ยลูกศิษย์
ไล่แบบ
ลูกศิษย์เฉพาะ
หัวเตี้ย
แรงตายลูกฟางไม้
ว่าทำเนี้ยอย่าบอกเรานี่
เนี่ย
ไม่
ปี
น้อง ป้าไม่โยนให้เลย
มายังรมเลย
งานเหนื่อยเลย
อุ้ยขึ้นไปกินอะไรบนนั้นนะ
ลงดินไม่ได้นะวะ
อุ้ยบนหลังคา ฮะ
มันลงดินไม่ได้
ลงดินกับพวกนี้ครบเอาเลย
เนี่ยกัด
แต่กูปี้อยากขบมากแรงอ่ะเบอร์ แหวปั้มแต่อย่าขบ ปั้มแต่อย่าขบเผือน
เนี่ยตัวยิงเสียงยิงแล้วกูไปดู
นี่เอานี่เอา
เม็ดไข่มันไม่มีอยู่นิดเดียวบ้าเมียไม่ได้
แต่ไม่ในการ์ตูนแต่กูไปดูไม่ใช่มันกินยิงอ่ะแต่มา
ใช่ คิดไงเนี่ย
ตรงนี้ก็เหมือนกันนี่
เลือดเชื้อหมา ไม่มีเม็ดไข่ ทุนแหละ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใจหลาวกินอะไรเลยสกูปี้ กินอะไรหลาว อุ้ยตัวใหญ่มากสกูปี้ตัวใหญ่มาก นิสัยดีมากถ้านิสัยไม่ดีรถพาไปกินนาน อันนี้มาพัน ว่าลองลง เจ้าของ เลี้ยง ที่มันอ้อนนี่มันอ้อนไอ้ยะไอ้ยะ แต่ที่มันอ้อน โอเคครับจังหวัดขอจบคลิปตอนนี้ก่อนโอเคครับเนี่ยหมาที่น่ารักที่อู่โอเคครับ